และเมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีการทดสอบความสามารถของสุนัขเพื่อนรักสี่ขาประจำบ้านในการตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากการดมกลิ่นปัสสาวะเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการคัดกรองผู้ป่วยนั่นเองครับเมื่อพวกมันเจอเป้าหมายที่ต้องการแล้วพวกมันก็จะยืนจ้องตรงบริเวณกลิ่นนั้นเป็นเวลา3วินาทีครับซึ่งสิ่งที่นำมาใช้ทดสอบนั่นก็คือน้ำลายและปัสสาวะของผู้ติดเชื้อโควิด -19 สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาดเพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับและวันนี้อยู่กับผมปอนภัควัฒน์รัตนสุริยมภัยครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งสร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนทั่วโลกปัจจุบันได้มีการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 สร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับประชากรในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยครับ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีการทดสอบความสามารถของสุนัขเพื่อนรักสี่ขาประจำบ้านในการตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากการดมกลิ่นปัสสาวะเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการคัดกรองผู้ป่วยนั่นเองครับ การทดสอบในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ใช้สุนัข 9 ตัวที่มีอายุระหว่างปีครึ่งถึง 6 ปีเป็นเพศเมีย 5 ตัวและเพศผู้ 4 ตัวครับสุนัขเนี่ยจะได้รับการฝึกให้ตอบสนองต่อกลิ่นเป้าหมายโดยใช้กลิ่นสังเคราะห์เข้ามาทดสอบเพื่อสร้างพฤติกรรมและกลไกในการค้นหาของพวกสุนัขครับ เมื่อพวกมันเจอเป้าหมายที่ต้องการแล้วพวกมันก็จะยืนจ้องตรงบริเวณกลิ่นนั้นเป็นเวลา 3 วินาทีครับซึ่งสิ่งที่นำมาใช้ทดสอบนั่นก็คือน้ำลายและปัสสาวะของผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยแบ่งเป็น 2 ช่วงอายุครับช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเด็กอายุระหว่าง 4-18 ปีและช่วงที่ 2 คืออายุ 18 ปีขึ้นไปซึ่งได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้การทดสอบยังได้รับการรับรองจาก Institutional Animal Care and Use Committee หรือ IACUC มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย สำหรับการใช้สุนัขซึ่งมีเจ้าของในการทดลองโดย IACUC เป็นสถาบันที่ตรวจสอบความถูกต้องเกี่ยวกับการใช้สัตว์ในการวิจัยทดลองต่างๆซึ่งผู้วิจัยต้องอธิบายขั้นตอนและประโยชน์ต่อสังคมอย่างละเอียดเพื่อไม่ให้เกิดการทารุณสัตว์นั่นเองครับ ผลการทดสอบสุนัขดมกลิ่นหาผู้ป่วยโควิด -19 ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากเลยแหละครับเพราะหลังจากผ่านการฝึกไป 3 สัปดาห์พบว่าสุนัขทั้งหมดเนี่ยสามารถค้นหาตัวอย่างปัสสาวะและน้ำลายจากผู้ติดเชื้อโควิด -19 ได้อย่างแม่นยำถึง 96% และนอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแคมปัสไบโอเมดิคอลประเทศอิตาลีก็ได้ริเริ่มการฝึกสุนัขดมกลิ่นค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยเช่นกันครับ สำหรับประเทศไทยเองก็ไม่แพ้กันนะครับ คณะสัตวแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยการสนับสนุนของภาคเอกชนอย่างบริษัทเชฟรอน ได้ร่วมกันจัดทำโครงการวิจัยสุนัขดมกลิ่น ตรวจหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ที่ไม่แสดงอาการ 6 ตัวแรกที่พิสูจน์ ผลการค้นหาเนี่ยแม่นยำถึง 95% เลยเลยครับ และอาจจะนำสุนัขที่ผ่านการฝึกแล้วไปประจำการท่าอากาศยานต่อไปครับ สำหรับสาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในช่วงหน้าเนี่ยปอนจะพาทุกคนไปรู้เรื่องราวของวิตามิน B รวมกันครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ